มาดูต่อที่ข้อสิบเจ็ดนะครับมีศูนย์หนึ่งตัว จองไว้ได้หนึ่ง หนึ่งตัวเหมือนกันนะครับนำเก้า ไปคูณกับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย สามสิบเอ็ด นะครับคำตอบที่ได้ทั้งหมด เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ศูนย์หนึ่งตัวอีกแล้วนะครับสี่สิบก็จองไว้หนึ่งตัวศูนย์จองไว้หนึ่งตัว นำสี่ คูณกับ สองแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับคำตอบที่ได้ทั้งหมด เก้าล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ในกรณีถัดไปนะครับเป็นกรณีที่เป็นพหุคูณของสิบเช่นกัน แต่อันนี้จะเป็นในกรณีที่เป็นหลักร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้สี่สิบแล้วก็แยกออกมาเป็นสี่คูณกับสิบแต่อย่างในกรณีนี้นะครับ เป็นสองร้อย เราก็จะแยกเป็น หนึ่งร้อยกับสองนะครับ หนึ่งร้อย จองไว้ก่อนเลยครับดึงลงมาเลย หนึ่งร้อยเราจะจองไว้สองศูนย์แบบนี้ครับหนึ่งร้อย สิบเราจะจองไว้ศูนย์ตัวเดียวแต่หนึ่งร้อยจองไว้สองตัวนะครับ นำตัวที่เหลือนะครับนำสองคูณกับสี่ร้อย สามสิบเจ็ดได้แปดร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วก็เติมไปนะครับคำตอบที่ได้ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับสลับ ด้านหน้าด้านหลังสลับตัวตั้งตัวคูณได้นะครับ ห้าร้อยแยกเป็นห้าคูณกับหนึ่งร้อย นำห้าคูณกับแปดร้อยสี่ หนึ่งร้อยดึงลงมาเลยครับแล้วก็จองไว้ศูนย์ สองตัวด้านหลัง ห้าคูณกับแปดร้อยสี่ได้ สี่พันยี่สิบ นำ สี่พันยี่สิบ มาเติมหน้าศูนย์ สองตัวที่เราได้ จองไว้ก่อนนะครับ ได้ สี่แสนสองพัน นะครับ ข้อที่สามข้อที่สี่คิดเช่นเดียวกันครับหกร้อย แยกเป็น หก คูณกับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยกลงมาเลยครับ มาจองสองศูนย์ จากนั้นหกคูณเก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า ได้ ห้าหมื่น เก้าพันเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็นำมาตอบ มาเติมหน้าศูนย์ สองตัวที่เรานำมาจองไว้คำตอบทั้งหมดนะครับ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดพัน นะครับ สี่ร้อยแยกเป็นสี่คูณกับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยกลงมาครับ จองไว้เลยสองศูนย์ สี่คูณกับ ห้าหมื่นสองพันสามสิบเอ็ด ได้ สองแสนแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นำมาเติมต่อครับด้านหน้าศูนย์ สองตัว คำตอบได้ ยี่สิบล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ครับ ส่วนนี้นะครับเหมือนของวิดีโอที่แล้วนะครับเราก็ดูศูนย์ด้านหลังนะครับ ถ้ามีศูนย์สองตัวอย่างเช่นเก้าร้อยเราก็ไป จองไว้ก่อนนะครับสองตัวเอาศูนย์ไปจองไว้ก่อนสองตัว เหลือเก้า เก้าก็ไปคูณกับห้าร้อยสองนะครับ คำตอบที่ได้ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนะครับ ข้อหก สามร้อยก็คูณ ก็จองไว้สองตัวนะครับนำสาม คูณกับจำนวนที่เหลือ ได้หนึ่งล้าน เก้าแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยลองคูณดูนะครับ ลองคูณดูด้วยนะครับ จองไว้สองตัวแปดร้อยเหลือแปด คูณกับสี่หมื่นเก้าร้อยสิบสอง เจ็ดครับมีศูนย์สองตัวแล้วก็ไปจองครับสองตัว เหลือเจ็ดคูณกับสองพันห้าร้อยสี่สิบ ข้อต่อไปเป็น สองพัน สองพัน มีศูนย์สามตัวเราก็ไปจองได้นะครับที่คำตอบสามตัว เหลือเพียงแค่สอง เราก็ไปคูณกับหนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบห้านะครับ เพื่อหาคำตอบ ต่อไป เก้าพัน เก้าพัน จากนั้น สังเกตได้ว่าตัวคูณมีศูนย์อีกหนึ่งตัวนะครับ สอง เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีศูนย์ทั้งหมดสี่ตัวเลย เราก็นำไปจองทั้งหมดนะครับได้สี่ตัว นี่ครับ เป็นแบบนี้ไปจองได้สี่ตัว เหลือเพียงเก้านะครับคูณกับ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง นำมาคูณกัน ต่อไปนะครับต่อไป หกพัน เอาหกไปคูณ ศูนย์ สามตัวหลัง หกพัน ก็เอาไปจองนะครับสามตัว มีสามตัวจองได้สามตัวนะครับ ต่อไป ห้าพัน มีศูนย์ สามตัวก็จองได้แค่สามตัว ต่อไป นำห้าคูณกับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับเพื่อหาคำตอบ ต่อไป เจ็ดพัน ครับศูนย์ สามตัวจองได้สามตัว เหลือเจ็ด นำไปคูณกับตัวที่เหลือนะครับ ต่อไป ศูนย์ สามตัวมีอยู่ที่ตัวคูณอีกหนึ่งตัวเป็นสี่ตัวนะครับ ก็จองสี่ตัว จองไปเลยครับสี่ตัว ตัวที่เหลือเหลือเลขสาม กับ เก้า สี่ เจ็ด อ่า แปด เจ็ดนะครับนำคูณกัน หาคำตอบนะครับคำตอบเยอะนิดนึงนะครับ ต่อไป สองหมื่น สองหมื่น มีศูนย์ สี่ตัวเราก็จองได้แค่สี่ตัว เหลือสอง คูณกับสามร้อยแปดสิบห้า แล้วก็มาใส่นะครับ ต่อไปศูนย์ สี่ตัว ตัวคูณมีอีกหนึ่งตัวแสดงว่าเราไปจองได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับ ห้าตัวนี้นะครับ จองได้ทั้งหมดห้าตัว เหลือเจ็ดสิบหก คูณกับสี่ ต่อไปครับ มีสี่ตัวนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับเจ็ดร้อยสี่ เอาศูนย์ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะอยู่กลางจำนวน เราไม่สามารถไปดึงออก ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ตัวท้ายไม่ได้เป็นพหุคูณของสิบนะครับ มีสี่ตัวเราก็จองแค่สี่ตัวครับ เหลือสาม คูณกับเจ็ดร้อยสี่ เราก็นำมาคูณให้ได้คำตอบ ตัวตั้งมีหนึ่งตัวตัวคูณมีอีกสี่ตัวเราก็จองทั้งหมด ห้าตัวนะครับ นี่ครับห้าตัว จองห้าตัว เหลือยี่สิบเอ็ด คูณกับห้า ยี่สิบเอ็ดคูณห้าได้หนึ่งร้อยห้าก็นำไปใส่นะครับ ก็ สำหรับ วิธีการคูณโดยการแยกพหุคูณของสิบนะครับก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักร้อยหรือหลักพันหรือหลักหมื่นนะครับในกรณีที่เป็นพหุคูณของสิบก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับจากนั้นให้นำตัวที่เหลือที่ไม่ได้เป็นพหุคูณของสิบที่เราไม่ได้นำศูนย์ออกมาจองในคำตอบก็นำคูณกันตามปกตินะครับเพื่อง่ายแล้วก็สะดวกในการหาคำตอบนะครับแล้วพบกันใหม่ สำหรับการเรียนครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ